โอเค เรามาดูเรื่องของ การ สร้างตัวของ 3D นะบนเว็บไซต์ เราจะมาดูในส่วนของ A-frame กัน โอเค ในเว็บไซต์หลักแล้วฮะ ก็จะมีส่วนของการแนะนำนะว่ามันคืออะไร มันก็เป็นโลก 3D ที่อยู่บนพื้นฐานของ 3JS ในการเอามาพัฒนาต่อนะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเริ่มต้นกันเลย ครับผม install จะมีตัวโค้ดพื้นฐานนะที่สามารถเอามา ใช้ได้เลย ซึ่ง เราจะดูในส่วน example แบบง่ายๆก่อนเลย อันนี้จะดูยากหน่อยเอาตั้งแต่ส่วน intro แรกแล้วกัน ส่วนแรกเราต้อง import มาก่อนนะ เรามาดูโค้ด เราต้อง import ตัวนี้เข้ามาก่อนปึ๊บ ทีนี้เราก็มาลอง ใส่ ตัวแท็กนี้ดูใน body ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เราก็ลองรันเซิร์ฟเวอร์ดู โอเค มันจะมีในส่วนของObject 3D ที่มาแสดงออกเห็นไหม พวกเนี้ย เรามาดูกันว่าทำไมกันบ้างก็คือจะมีส่วนของใช้แท็ก A นะ เป็น A box ตัวเนี้ย ก็จะมี A sphere แล้วก็เป็น cylinder อะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถกำหนดคุณสมบัติมันได้นะ ตามตัว position ในแกนของ 3D ได้เลย แล้วก็มีตัวของ A sky ซึ่งเป็นตัวของ element ที่เป็น sky box ที่สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะ สามารถที่จะทำเป็นแบบ หน้าตัวนี้ได้เลย แบบเป็นพื้นหลัง แล้วเราจะลองเปลี่ยนพื้นหลังนะ เป็น เอาชัดๆเลยเป็นท้องฟ้าสีน้ำเงินดู เห็นไหมท้องฟ้าก็จะสีน้ำเงินละ คราวนี้เราจะลองทำการ move พวกนี้ดูนะ ทำการ move พวกนี้ดู วิธีการคือว่าอันดับแรกเราจะลอง เดี๋ยวขอดูใหม่นะ การเรียงเนี่ยมันจะมีการแบบ เห็นไหมว่ากล่องมันจะเบี้ยวๆหน่อยคือเหมือนกับว่าเขาจัดเรียงแบบลองสุ่มให้ดู ทีนี้เราจะลองให้มันเรียงแบบตามนะ เรียงแบบหน้ากระดาน อันดับแรกเลยก็คือว่าเราก็จะต้องทำให้มันเป็น rotation เป็น0ก่อน โอเค อันนี้ rotation 90 ใช่ไหม แล้วก็ลบ90เราก็เลือกเป็น0ก่อน โอเค เดี๋ยวตัว plane จะต้องใช้ลบ90 ถูกแล้ว โอเค เพราะว่า ตัวของ plane เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่เป็นลบ90 มันก็จะตั้งฉาก แต่ถ้าเราใส่ลบ90 ก็จะลงมางี้ โอเค ทีนี้ เราจะลอง ให้มันเรียงหน้ากระดานดูนะให้มันอยู่ไอความกว้างที่เท่ากันเอ้ยอยู่ตำแหน่งของความห่างที่เท่ากัน จะเห็นว่าความห่างเนี่ยสองตัวเนี่ยเท่ากัน เราจะลบให้มันอยู่ห่างออกไป เท่ากันก่อน เห็นไหม อยู่ความห่างเท่ากันแล้ว เราจะให้มันขยับ ซ้ายหน่อยไอ้นี่ขยับขวาหน่อย ทีนี้เรามาลองดูที่บล็อกก่อน มันก็คือแกน x นะ ซ้ายขวาคือแกน x เราก็ใส่เป็น-5ไปแล้วกัน เอาไกลไปหน่อยเอา-3โอเค-3ตรงนี้จาก1ก็ต้องเป็น3เพื่อที่จะให้มันออกไปอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมท่านี้ก็หน้ากระดานแล้ว ทีนี้ตัวของ plane ข้างล่างเนี่ยมันเล็กไป เราอยากให้แบบว่าเหมือนกับ จัดตำแหน่งให้มันโอเคหน่อย เราก็ ใช้ความกว้างใส่เป็นสัก10แล้วกัน เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นพื้นฐานในการจัดเรียงตัวของObject ในโลก 3D นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะอธิบายเรื่องของการ ไปจัดการเรื่องของการ เปลี่ยนสีอะไรพวกนี้ อันนี้เบื้องต้นก็คือว่าลอง เล่นแบบนี้ดูก่อน Import เข้ามาแล้วก็ลองเล่นแบบจัดตำแหน่งดู ลองให้เข้าใจถึงเรื่องของ World ของ 3D ว่ามัน มีส่วนประกอบยังไงบ้าง ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองเล่นดู